สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Speed Drifter นะครับผม วันนี้เราก็จะมาลงแรง Gold 3มาดูซิว่าคนที่แรง Gold 3จะสู้ผมได้สักคนไหม กดแมทไปเลย เจอห้องอย่างรวดเร็ว แมปนี้ ผมบอกเลยผมตบยับหมดอะ ไม่มีใครสู้ผมได้ ผมอะโนหนึ่งในวงการ Speed Drifter พูดแล้วก็หาว่าโม้ก็ไม่อยากจะโม้สักเท่าไหร่ มาว่ะ มีมอเตอร์ไซค์ด้วย คิดว่าจะมอเตอร์ไซค์มันจะสู้รถยนต์ได้หรอวะ มาครับ มีผู้หญิงด้วย เฮ้ยได้กูดอะไม่ได้ perfect อะ โหเมื่อกี้ไม่ได้บูทเลย ไม่ได้โกเลย เฮ้ยชน เมื่อกี้เขาโกงอ่ะอันนี้ผมไม่ได้ลงนะ ตามมาแล้ว ตามมาแล้วอย่างรวดเร็ว เฮ้ยอะไรเนี่ย ตาแรกเลยเราอ่อนให้ก่อนนะ เรียกเราอ่อนให้ก่อน ผมให้น้องๆหนึ่งหนึ่งคือเปล่าไม่ใช่ เฮ้ยมอไซค์นำเลยเหรอ มอไซค์นี่เขาจะสู้รถผมได้ยังไงวะ เฮ้ยมอไซค์ไม่ขอที่หนึ่ง โอ้โดนมอไซค์เข้าที่หนึ่งไปแล้ว สถิติใหม่2 นาที 7 วิ 69 เสี้ยววินาที เข้าเส้นชัยกันแค่5คนนะคนสุดท้ายไม่ได้เข้า ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่อะครับก็แบบ ก็ที่2อะนะ อันนี้ผมอ่อนให้ด้วยนะเนี่ย <laughs> แรงกูก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า กดไลค์ให้กับคนที่ เข้าเส้นชัย เมื่อกี้ผมแบบอ่อนให้ไงดูเชิงอ่อนให้แบบเยอะไปหน่อยก็เลยแบบได้ที่2แต่รอบเนี้ยผมไม่อ่อนให้ละ กดแมทไปอีกทีเลยว่ะ รอห้องสักครู่ อ่ะมาแล้ว แบบนี้ดราก้อนเกตดราก้อนเกต พร้อมชนเสมอ แฟชั่นแต่ละคน สู้ผมไม่ได้สักคน แฟชั่นผมแบบสวยกว่าเยอะอ่ะ เล่นข้างรอ มาแล้วว่ะ เพอร์เฟกให้น้องๆหนูๆเขาดูแล้วทำไมออกตัวช้าสุดวะเนี่ย เราไม่รีบนะ เราไม่รีบเราไม่รีบ เฮ้ยชน แต่เรายังอยู่ที่2อยู่ เฮ้ยเมื่อกี้มาแรงไปไหน โอ้โหคือแบบมาแรงจนชนเลยอ่ะ เฮ้ย ไอตัวนี้หรือเปล่าที่มาแรงๆรถเขาแรงจริง เฮ้ยผมโดนชนนะครับทุกคน เงียบๆนี่คือกำลังตั้งใจอยู่ เอาที่หนึ่งมา เกือบไม่ได้เมื่อกี้ เกือบแบบชนแล้วก็เด้งกลับเอง เฮ้ยโดนแซงได้ไงเนี่ย มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลย ก็ได้ที่สองอยู่ดีอะครับ ก็ติด top three อยู่ดี คน rank Gold ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า อยากชนแบบ rank Nova ครับ มีหรือเปล่าเนี่ย rank Nova แบบโหดๆอะ ไม่ มันมี rank Nova จริงๆหรือเปล่า <laughs> บวก5แต้ม กดไลค์ไป ต่อเกมหนึ่งเลยดีกว่า ไปต่อกันเกมที่3เลยครับผม อยู่กันในเกมที่3นะครับผม เป็นแมปหิมะน้ำแข็ง ยังไงผมก็ไม่ตก top three อยู่แล้ว แบบถ้าจะได้ที่หนึ่งแล้วมันแบบ เดี๋ยวคนบอกว่าแบบโกงไง กดไป perfect นี่ไง เปิดมาก็รู้แล้วว่าใครได้ perfect คันจมูก ขวางผมขวางหมดละผมขวางโลกหมดละ ว้ายเอ้ย ขอไปสำหรับคำหยาบครับผม แต่มันชนเมื่อกี้ ชนอีกแล้ว มารอบที่สองแล้ว ทีนี้ก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าใครอยู่อันดับหนึ่ง ของวงการ Speed Drifter เป็นใครไปไม่ได้นอกจากผม โอ้ย อะไรเนี่ย น้องเอ็ม น้องเอ็มทำกับพี่อย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ย น้องเอ็มรถจะมาแรงกว่าพี่อย่างนี้ไม่ได้นะน้อง คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันได้บ้าง ความผิดพลาดมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ น้องๆหนูๆ อันดับหนึ่ง ก็รอบที่สามครับผมก็อันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เข้าสี่คนนะ เข้าวินสี่คน ก็ผมก็ยืนตรงกลางเองนั่นแหละ ชื่อผมเอง ไม่อยากจะโม้บวก6แต้ม กดไลค์ให้ผู้ที่พ่ายแพ้ไปสักหน่อย โอเคครับ เป็นยังไงบ้างกับวันนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย